45ใช่ไหม ไม่ใช่แต่
อืม
มันเล็กนิดนะพอมองเห็นนะ
โอ้ใหญ่พระอาจารย์
ได้อยู่ค่ะ
มันยาวๆไงมันเลย
อ๋อได้อยู่
ตัวเล็กนิดนึงมันบีบแล้วเราครอบมาครอบจากภาพเต็มมา โอเค รูปช่วยนามเปิดกล้องแล้วใช่ไหม รูปช่วยนามเนี่ยมีทั้งหมด11ปัจจัยนะ
ค่ะ
รูปเป็นปัจจัยนามเป็นปัจจุบัน
ค่ะ
11เนี่ยผังใหญ่คือตรงนี้นะมันมี2ชาติมารวมมาอยู่นะ
ค่ะ
วัตถุปุเรชาตชาติ6ปัจจัยเลยแต่ตอนเราเรียนเนี่ยมันแยกไป2กลุ่มนะ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มชื่อที่ขึ้นต้นเอาใหม่นะฮะกลุ่มชื่อ ขึ้นต้นด้วยวัตถุเนี่ยมีอยู่5ปัจจัย
ค่ะ
ก็รูปช่วยนามเหมือนกันวัตถุรูป6พูดรวมๆใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ช่วยวิญญาณธาตุ7อีกตัวคือปุเรชาตินทริยปัจจัย
อันนี้ไม่ใส่คำว่าวัตถุ
ใช่ไหม
อ๋อใช่มันไม่
ไม่มีใช่ชื่อไม่มีวัตถุหรอก
ไม่ใช่อยู่แล้ว
กลุ่มที่2มีปัจจัยเดียวคือปุเรชาตินทริยปัจจัยถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เหลือแค่ปัจจวัตถุ ช่วยปัจจวิญญาณ
ค่ะ
ใช่ไหมปุเรชาตินทรีย์ตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมปัจจวัตถุไม่มีหัตถยะอินทรีย์ไม่มีหัตถยะ
ค่ะ
ช่วยทวิสิบไง
ค่ะ
ก็รูปช่วยนามเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยกทั้งชาติเลย อารัมมณชาติเนี่ยมา2กลุ่มอารัมมณปุเรสารคงนึกออกนะฮะอารัมมณปุเรชตาปัจจัยเนี่ย
ค่ะ
รูปอารมณ์6คือนิพพานนรูป18ที่เป็นปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมตัวปัจจัยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกามจิต54ปัญญา2ดวงเนี่ย ทั้งกลุ่มเหมือนกันหมดเลยองค์ธรรม
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
วัฏฐา2นี่องค์ธรรมปัจจัยเป็นหัตถยวัตถุ
ค่ะ
ที่ว่านับถอยหลังจิตดวงที่17ที่ว่าใกล้จะตายใช่ไหม
ค่ะ
จำนวนเนี่ยช่วยมโนชวนตถาอภิญญาก็ว่าไป
ค่ะ
ก็จัดอยู่ในกลุ่มว่ารูปช่วยนามใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มา2กลุ่มรวมแล้ว5ปัจจัย6กับ5เป็น11ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยกลุ่มใหญ่มีแค่นี้แหละที่เวลาเราพูดเราต้องเอามาแยก ตามปัจจัยพิสดารถูกไหม
ค่ะ
คงนึกออกนะอย่างนิสยามี3เนี่ย แต่มันมาแค่2ตัวนี้นะ
ค่ะ
สหชาตนิสยะวัตถุปุเรชาตนิสยะวัฏฐา รามณะปุเรชาตนิสยะ วัตถุจะมาก่อนอยู่เรื่อยใช่ไหมฮะมาก่อนอารมณ์อ่ะใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันนะปุเรชาตะก็มี2อันนี้ง่ายเลยมีอะไร วัตถุปุเรชาตะปัจจัยอารามณะปุเรชาตะปัจจัยใช่ป่ะ
ชาตะปัจจัยใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันจะมาก่อนไง
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนนะตัวเนี้ยปุเรนะโอเคนะอันอื่นก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเช็คดูได้เลยนะวัตถุมาก่อนอารมณ์หมดเลย
ค่ะ
อาทีมี6ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตรงนี้ที่เอามาเนี่ยมันมาแค่2ชาตินี้เท่านั้นใช่ป่ะ
ค่ะ
เราจำตัวหลังว่ามี5ตัวปัจจัย24ตัวเนี้ยใช่ป่ะ
ค่ะ
นิสยะปุเรชาตะวิปยุตอธิวิกตะจำได้ไหม
ค่ะ
ผังเนี่ยดูดีนะฮะ อาตมาจะเอาปุเรชาตินทรีย์มาขั้นกลางไว้ใช่ไหม
ค่ะ
ข้างบนมี2คู่ข้างล่าง3คู่
ค่ะ
ตินอยู่ตรงกลางใช่ไหมตินใช่ป่ะ
ค่ะ
ตินใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ติดตัวย่อนะ นึกออกไหมเราคั่นกลางไว้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ข้างบนมีสองคู่นิสยปุเรชาตะนี่จำได้เนาะ
โอเค ค่ะ
อันนี้ข้างล่างมี3ตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิปยุต อัตถิวิคตะพูดเลยนะ อ้าว ไอ้ที่พูดได้ไหมวัตถุปุเรชาตะนิสยปัจจัยนะเอาใหม่นะขึ้น
ปุเรชาตานิสยปัจจัย วัด
หัวนิดนึงรูปเป็นปัจจัย
นามเป็นปัจจยุบันมี
นามเป็นปัจจยุบัน มี
11
11ปัจจัยคือพูดชื่อไปเลยนะ
ปัจจัย
วัตถุปุเรชาตะนิสยปัจจัย
วัตถุ ชาตานิสยปัจจัยวัฏฐา
วัฏฐาลมณะปุเรชาตะนิสยปัจจัย
ปัจจัย
วัตถุปุเรชาตะปัจจัย
ชาตปัจจัยวัฏ
อารมณะปุเรชาตะปัจจัยปุเรชาตินทริยปัจจัย
ปุเรชาตินทริยปัจจัย
วัตถุปุเรชาตะวิปยุตตะปัจจัย
วัตถุ ชาตะ ปัจจัย
วัฏฐาลมณะปุเรชาตะวิปยุตตะปัจจัย
นะ ชาตะ ปัจจัย
วัตถุปุเรชาตะถีปัจจัยอารมณะปุเรชาตะถีปัจจัยวัตถุปุเรชาตะอวิคตะปัจจัยอารมณะปุเรชาตะอวิคตะปัจจัย พูดได้ไหมคนเดียวพูดได้ไหม
พูดตามดีกว่าไหมคะ
ถ้าไปได้ไหมเนี่ย
พูดตามได้
ไปซ้อมเองกันแล้วกันนะ
อาจารย์ไม่ต้องยกลูกศิษย์
ว่าอันนี้เนี่ยชื่อแล้วก็เราคุ้นแล้วนะชื่อปัจจัยเป็นยังไงตามของชาติเขานะ เราก็พูดได้นะมันมาแค่สองชาติเท่านั้นแหละ
มิปุ
คือชื่อพวกนี้มันชื่อเดิมๆหมดเลยนะมันมาจากชาติเขาแหละ
ค่ะ มิปุติ
เอาลองอีกทีได้ไหม วัตถุปุเรชาตะนิสยปัจจัย
วัฏฐาลมณะ
วัฏฐาลมณะปุเรชาตะนิสยปัจจัยวัตถุปุเรชาตะปัจจัยอารมณะปุเรชาตะปัจจัยปุเรชาตินทริยปัจจัยวัตถุปุเรชาตะวิปยุตตะปัจจัยวัฏฐาลมณะปุเรชาตะวิปยุตตะปัจจัยวัตถุปุเรชาตะติปัจจัย
ปัจจัย อารัมมณ
อารมณะปุเรชาตติปัจจัยวัตถุปุเรชาตะอวิคตะปัจจัยอารมณะปุเรชาตะอวิคตะปัจจัย
ปัจจัย
คือที่ดอกจันเนี่ยโยมดูให้ดีนะวัฏฐาสองเนี่ยวัฏฐาจริงๆนะ
อ่า
ถูกไหมในชาติเขาว่าแบบปัจจัยเนี่ย
ค่ะ
ถูกไหมวัฏฐานิสยวัฏฐาวิปยุตใช่เปล่ากลุ่มเดียวละ อารมณ์ชาติ
วัฏฐาไม่จริงเป็นยังไงนะคะ
ตัวกลุ่มอาปุสามเนี่ย ในกรณีที่ว่า ปัจจัยเป็นหัตถยวัตถุ
อ่า
เขาจะเอาวัฏฐาเดิมหน้าเข้าไป
อ๋อโอเคโอเค
เราก็เจอที่คัตนาที่3กับ5ใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะใช่ค่ะ
นั่นแหละแต่ที่เดิมตัวเดิมๆมันไม่มีไงเลยขึ้นอารมณะเฉยๆเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยตรงอาปูสามโยมเห็นไหมฮะนี่ไง
ค่ะ
นี่คืออาปูสามนะเห็นไหม
อืม
1 2 3ใช่หรือเปล่า ใช่เปล่า
ค่ะค่ะ
เช็คดูได้เลยนะ
ค่ะ
เนี่ยอาปูสามวัฏฐาสองอยู่นี่ครบนะนี่ใช่ไหมแล้วที่เหลือนี่อีก6ปัจจัยนับไปฮะ1 2 3 4 5 6ใช่หรือเปล่า
ค่ะ
ครบนะ 11ได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ชื่อเนี่ยเราต้องอาจจะ
ค่ะ
คุ้นๆหน่อยนะต้องคือชื่อมันชื่อปกติเลยตามชาติเลยใช่ไหมแต่เอามาพูดตรงนี้อ่ะ นะ
นิปุ
ได้นะงั้นแล้วกันถ้าออกสอบมานะโยมเขียนผังนี้ไว้ในกระดาษทดเลย
ค่ะ
จำได้ไหมเนี่ย
นิปุติน
ภาพนี้จำได้ไหม
ละนิปุตินวิ
<laughs>
มันจะมีถูกขาถูกอาแล้วก็มีตินขั้นแล้วก็เป็น
เดี๋ยว ใช่
ถูกอาถูกอา
คื
ใช่ใช่
อเอางี้ธรรมดามันอาหมดแหละแต่ผามีสองที่เอง
อ๋อ
นิสยวิปยุต
โอเค
เห็นไหม
จำแบบพระอาจารย์ง่ายกว่า
ทำดอกใจไปเลยเนี่ย
มันอาหมด
ใช่
มันมีหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งกับ
นอกนั้นเป็นอาหมดเลย ที่นิสยวิปยุตจำไว้ นิสยวิปยุต
โอเคนิตยา
เดี๋ยวปัญหาสองไง
ค่ะ
ถูกไหม
หนึ่งสองสาม
แล้วก็ที่เหลือเป็นอาหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ย
หนึ่งกับสามหนึ่งกับอาหนึ่งกับ ห้าหกโอเค มิตรกับวิทย์
พอ นี่พอได้นะพอได้นะ
อ๋อ
เนี่ยอย่างนี้โค้ดเนี่ยมันจะพอได้นะตีนอยู่ตรงกลางนะ
ค่ะ
ตัวกั้นอยู่ตรงกลางข้างบนสองคู่ข้างล่างสามคู่
อ่า โอเคนิปุติน
เนี่ยแล้วออกสอบมาทำง่ายเลยเนี่ย ถ้าโยมไปท่องเหมือนชีตเนี่ยจำไม่ได้หรอกมันปวดหัว
ค่ะ
พอนะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ทำโค้ดเองแล้วมันออกสอบมาเขียนผังนี้ไว้ในกระดาษทดถ้าออกมานะ
ค่ะ
แต่ออกไม่ออกไม่รู้ แต่ไอเนี่ยมันทำให้เราง่ายขึ้นใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
พอไม่ออกไม่ไหวละ หมดเวลา <laughs> นะ
ค่ะ
เราพยายามให้อย่างเงี้ยลงไปเนี่ยมันจะง่ายขึ้นไหม
ค่ะ
ตินแทรกอยู่กลางนะ
ค่ะ
ตินใช่ไหม
ค่ะแล้วก็อาหมดเลยแล้วก็เว้นมิตรกับวิทย์
ขามีสองที่เอง
ค่ะมิตรกับวิทย์
พอ
ค่ะ
เอานะโยมเอาชีทมาเปิดนะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสรุปจำนวนการนะการไปแล้วนะ แหมนี่เวลามันหมดซะก่อนเนี่ย แหมเนี่ยตอนท้ายๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม การนะ การตรงนี้จะอยู่ตรงหรือว่าสรุปด้วยความสามประการนะใช่ไหม ที่ว่าจำแนกโดยลักษณะและชาติการสติอ่ะใช่ป่ะ
ค่ะ
อ้าวเราไปดูอันนี้ก่อน ขอดูตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยสรุปนะ อ้าวการ
โอ้โหยากหน้า197 197-2
เดี๋ยวเปิดชีทให้ดูเปิดชีทให้ดู โอเคโอเค นี่ 197-1 นะ
นี่
ดูชีทตัวนี้นะ
อ่าค่ะได้
เจอไหม
ค่ะ
เจอไหม
เจอค่ะ
หัวนี่ไง ไอ้ตัวนี้จะมีสองเรื่องอยู่ด้วยกันนะ
ค่ะ
การกับอำนาจสติ
ค่ะ
อันนี้จะเดี๋ยวขอพูดเรื่องการก่อนเอาไปเรื่องไป เอานะเอา แป๊บเดียวนะ อันนี้เขาทำชีตมาให้ดูจากชีตเลย เราดูที่ภาพรวมไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปในชีตเราก็มีนะ เอามาคัดว่ามันจะมีผังเนี่ยจะมีอยู่4ตอนนะชีตเราเนี่ย ปัจจุบัน อดีต ที่แค่ว่าเราจะมีสี่ตอนสี่ขั้นตอนเขาแยกออกมาแล้วใช่ไหม <coughs> เอาเรื่องการก่อนนะ
ค่ะ
การนี่อยู่ตรงตำแหน่งที่ว่าตรง จำแนกโดยลักษณะและใช้การสติ
ค่ะ
การนี้เราจะใช้เป็นปัจจุบันอดีตอนาคตและการละวิมุตติการแบบนี้นะนี่พูดรวมๆนะโอเคเอ้าสหชาตชาติอันนี้เรายิงมาก่อน9ชาติใช่ไหมแล้วก็เอามารวมกันเดี๋ยวจะมาจับรวมใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ง่ายมัน สหชาตชาติเนี่ย ปัจจัยและปัจจุบันเกิดพร้อมกันใช่หรือเปล่าฮะ
ค่ะ
ขณะนี้เดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบันการ
ค่ะ
เหมาทั้งชาติเลย
ค่ะ
อารัมมณชาติสี่ ขอโทษ
อ่า
แปดปัจจัยแยกเป็น4กลุ่มถูกไหม
ค่ะ
แต่นี่ต้องแยกนิดนึงเขาทำเส้นป่าไว้ให้แล้วเห็นไหม
ค่ะ
สองกลุ่มแรกเนี่ยอารัมมณะกับที่นูเนี่ยตอนหนึ่งแล้วก็อาปูสามวัฏฐาสองนี่ตอนหนึ่งเราเห็นไหม
ค่ะ
เขาไม่เหมือนกันนะมันรวมยกเหมาชาติไม่ได้ มาดู อารัมมณะปัจจัยกลุ่มที่หนึ่งมีปัจจัยเดียวที่นูอีก2ตัวใช่ไหม
ค่ะ
รวมแล้ว3ปัจจัยนะ
ค่ะ
อันเนี้ยไม่ต้องไปจำเยอะนะ ดูองค์ธรรมฝ่ายปัจจัยไว้ ถ้ามาจิตเจตสิกรูปเนี่ยมันเตกายลิกะแล้ว
ค่ะ
อันนี้ ไอ้ต้องซูมหน่อยไหมมันจะมองเห็นไหม
เห็นอยู่ค่ะ
มันเล็กไปอาจจะมองยากนะ เดี๋ยวขอเอาขึ้นมานิดนึง นี่ดีกว่าไหม ข้างหลังเราไว้ก่อนนะยังไม่เอาข้างหลังเนาะสติเดี๋ยวพูดทีหลังนะพูดสองอย่างเดี๋ยวงงนะ
ได้ค่ะ
เอาให้ซูมตัวตอนนี้นึงโอเค อันนี้ สำนวนเนี่ย หลักสูตรเราก็จะโชว์ไว้เลยนะนึกถึงจุลโทได้ไหมคาถาปัญจวิสาใช่ไหม ถ้ามา3ตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ยจิตเจตสิกรูปไม่จำเป็นต้องมาครบนะขอให้ครบ3ตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ย มันจะมาเป็นเตกาลิกะเตนี้3ใช่ไหม
ค่ะ
กาละการนั่นแหละการทั้ง3ไงคืออะไรปัจจุบันอดีตอนาคตนี่คือเรียกว่าเตกาลิกะใช่ป่ะ
ค่ะ
โอเค นิพพานมาจากเป็นกาลวิมุตติถูกไหม
ค่ะ
วิมุตติแปลว่าพ้น
อืม
อย่างนิพพานเนี่ยมันพ้นจากการทั้ง3ไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นิพพานไม่มีปัจจุบันไม่มีอดีตไม่มีอนาคตใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากไม่มีอนาคตไหม
<laughs> อยากไม่มีอนาคต
<laughs> ไม่มีแบบนิพพานนะ
ค่ะ
ไม่มีอนาคตแล้วโอเคอันนี้ก็จบนะดูที่องค์ธรรมฝ่ายปัจจัยถูกไหมฮะ
ค่ะ
โทษนะฮะฝ่ายปัจจัยนะปัจจุบันไม่ต้องดูนะฮะ
ค่ะ
โอเคอ้าวที่นูเป็นยังไงนี่ไง รูปจิตเจตสิกใช่ไหม3ตัวนี้ใช่ไหม
18 ใช่ค่ะ
อันนี้อาตมาทำแล้ว อิฏฐานี่18ที่เป็นรูปอันนี้จิตเจตสิกใช่ไหมฮะ 3ตัวนี้เป็นเตกาลิกะ
ใช่ค่ะ
มาไม่เขียนแล้วนะอยู่ข้างบนนี้แล้วนะ
ค่ะ
นี่ไงได้แล้วล่ะนิพพานเป็นการวิมุตติถูกไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
จบแล้วเนี่ยดูที่ตรงนี้มันยังง่ายไม่ได้ท่อง อ้าวล็อตนี้นะ3ปัจจัยนะ2กลุ่มอารมณะที่นูรวมแล้ว3ปัจจัยใช่ไหมจะได้การแบบนี้ใช่ป่ะ
ค่ะ
รวมแล้วสี่การเลยนะแต่มันพูดแยกนะเตกาลิกะที่3แล้วก็การอะไรวิมุตใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาทินู ใช่ไหม
ที่นู
ดูปกตูไปเลยข้างล่างจะได้ทีเดียวเลย
ค่ะ
ปกตูเนี่ยโยมเห็นจิตเจตสิกรูปไหม
เห็นค่ะ
อันนี้เตกาลิกะใช่ป่ะ
ค่ะ
บัญญัติเป็นกาลวิมุต
ค่ะ
เห็นไหมปกตูไม่มีนิพพานใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า เหตุธรรมที่ได้กระทำไปแล้วด้วยดีนั้นน่ะ ได้ทำเสร็จไปแล้วสำเร็จแล้ว ส่งผลในภายหลัง ถูกไหม
ค่ะ
แต่นิพพานมันไม่มีส่งผลในภายหลังใช่ไหม
ค่ะจบแล้ว
มัน
ไม่ส่งผล
ไม่ต้องมารับผลที่หลังมันไม่มีแล้วไง
ค่ะ
เหตุนี้มันเลยไม่มีนิพพานแต่หนังสือเขาก็ไม่มีอธิบายเลยนะแต่มาก็มาลองวิเคราะห์เองนะแต่นี้ไม่ใช่มามโนเองนะ
ค่ะ
<laughs> ก็นึกถึงความจริงก็ได้ใช่ป่ะ
ค่ะ
นิพพานมันไม่มีผลในภายหลังมันไม่มีนี่
ค่ะ
มันเลยไม่มีนิพพานไงโอเคนะอ่ะได้เนาะเนี่ยดูที่องค์ธรรมจะโชว์ไว้ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
นิพพานไม่มีแต่มีบัญญัติบัญญัติได้เป็นการวิมุตติถูกไหมอ่ะ
ถูกค่ะ
เลยยกขึ้นไปข้างบนเหมือนกันเลยอาทินูตูใช่ป่ะ
ค่ะ
ทั้งเล่มมีแค่นี้แหละ
อาทินูตู
เนี่ย ใช่อย่างนี้ไม่ต้องท่องไม่ต้องจำเยอะก็รู้องค์ธรรมเห็นแล้วใช่ไหมฮะคิดเอามาเป็นการแบบนี้ไงพอนะ
ค่ะ อาทินูตูที่ว่า
ฮะ
ว่าโดยการก็เป็น
ปัจจุบัน
อดีตอนาคตแล้วก็การวิมุตติโอเคค่ะ
อดีตอนาคตและการวิมุตติ เนี่ยไหมอย่างนี้ไม่ต้องท่องเยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยมันคิดเอาก็ได้พอมันเหมือนกันแล้วมันก็เลยยกไว้ที่เดียวกันเลยไปต่อไปต่อจะได้เร็วๆ โอ้โห เนี่ย มันอย่างเงี้ยนะ บีบหัวใจ <laughs> เนี่ยตอนหลังคิดดีๆเป็นอย่างเงี้ย อ้าวอันนี้อาปูสามอันนี้องค์ธรรมโชว์อยู่แล้วนะปัจจุบันปัจจุบันใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ย อาปูสามทำไมถึงเป็นปัจจุบันเรารู้ไหม จักขุวิญญาณเนี่ยไปรู้รูปอารมณ์รู้เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นึกถึงนิเทศเขาอะ
ใช่ค่ะ
รูปายตนังจักขุวิญญาณธาตุยาใช่ป่ะนิเทศเขาอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โสตะวิรธาสองไปรู้สัทธารมที่เป็นปัจจุบัน
ค่ะ
เห็นเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เนี่ยปัจจุบันไงจะได้เข้าใจนิดโอเคนะ
ค่ะ
ปัจจุบันอย่างเดียวอ้าวอันนี้เวลาใกล้จะตายมีหัตถยวัตถุเป็นอารมณ์ใช่ไหม
ค่ะ
หัตถยวัตถุเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบันขนาดนี้
ค่ะ
ที่ว่านับถอยหลังดวงที่17อะไรเงี้ยโอเคนะเอารวมแล้ว5ปัจจัยใช่ไหมอ่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่เปล่า
ค่ะ
อาปูสามวัฏฐาสองเป็นปัจจุบันการพอนะ เอา ไปต่ออนันตรชาติอันนี้ง่ายแล้วนะ อนันตรชาติเราเหมาด้วยนะฮะแต่จริงเราเรียนเราแยกไป2กลุ่มใช่เปล่า
ค่ะ
หนังสือก็พูดไป7นะแต่เรียน6
แล้วเราจะเรียกว่าเจ็ดหรือหกดีคะ
ถ้าเขาถามชาติตรงๆแต่ก็ไม่เคยถามนะแต่ก็
ถ้าเขาถามสภาคะเราทำไง
ถ้าเขาถามชาติเราตอบ7นะ
ถามชาติตอบเจ็ด
ตอบตามหนังสือ
ถ้าถามสภาคะก็ต้องตอบ
อ๋อมันคนละเรื่องกันอย่าไปรวมอย่าไปรวม อย่าไปพูดกันเดี๋ยวงง
เอาเหรอคะ
อันนี้พูดถึงว่า ถามชาติหมายว่าหน้า425
อ่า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 
เขาก็ถามเดิมๆ standard เลยอะ อย่าเพิ่งสองข้ออย่าเพิ่งมารวมเดี๋ยวงง
โอเคได้ค่ะ
คือกำลังจะพูดว่าหนังสือมันบอก7 แต่เรียนจริงเรียน6 แต่เรื่องปัจจัยสงเคราะห์เรายังไม่พูดเดี๋ยวอย่ามารวมกันเดี๋ยวงง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า โอเคโอเค ได้ได้ได้
แต่ปัจจัยสงเคราะห์เราไม่มี7หรอก6เต็มที่
โอเคค่ะ
ใช่ไหมโอเคนะแต่ไอ้คือจะพูดว่าไอ้ชื่อปกตูยาวๆเราไม่ได้เอามาเรียนนะแต่เอาองค์ธรรมในวงเล็บชื่อที่5นึกออกไหมหน้า425เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ อ่า ค่ะค่ะ
ก็บอกว่าหมายเอาเฉพาะมรรค หมายเอาเฉพาะมรรคเจตนาที่เป็นผู้อุปการะแก่ผลและจิตตรงนั้นนะเอาองค์ธรรมในวงเล็บนะผมพูดมาพูด
อ่า อืม
มรรคผลไง
ค่ะ
มรรควิถีอะ
ค่ะ
ที่เคยติดต่อกันนะอยู่ตรงนิเทศข้อ12กูอับ
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหม
ค่ะ
ปัจจัยก็ได้6ปัจจัยนาง5บวกนานัต
ค่ะ
เอาองค์ธรรมในวงเล็บมาใช้แต่ชื่อปัจจัยไม่ได้เอามา
อ่าอ่าอ่า
แค่นี้นะ
ค่ะ
แค่นี้นะโอเค อันนั้นนะเรียน6กันเรื่องคือเราสูตรเราโชว์อยู่แค่นี้ใช่ไหมที่เห็นนะกลุ่มอนันตระ5ปัจจัยกับเสวนาปัจจัยใช่ไหมอ่ะ2กลุ่มใช่ป่ะฮะ5ปัจจัยกับ1ปัจจัยถูกไหม
ถูกค่ะ
โอเค อ้าว อนันตระกลุ่ม5ปัจจัยองค์ธรรมที่เท่ากันหมดเลยทั้ง5ปัจจัยแต่ละปัจจัยนะถูกไหมฮะทั้ง 5ปัจจัยยกกลุ่มได้เลยถูกไหมฮะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
8 9 2 8 9 5 2ใช่ป่ะ
ค่ะ
นามล้วนๆเห็นไหมอ่ะ
ค่ะ
เกิดติดต่อกันไม่มีระหว่างขั้นไง
ค่ะ
ปัจจัยก็เว้นจุติจิตไปข้างหลังก็พร้อมด้วยจุติจิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค อ่านพูดให้จบก่อนอาเสวนะองค์ธรรมลดโหลดลงมาหน่อยนึง เหลือเฉพาะชวนะล้วนๆข้างบนนี้เต็มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ระบุอะไรนี่ไม่ได้พลิกเอาเต็มเลย
ค่ะค่ะ
ชวนะใช่ไหมอาเสวนะนี่เสพอารมณ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเสพอารมณ์นี่เป็นพวกชวนะจิต
ใช่ค่ะ
ชื่อบอกไว้แล้วไงอาเสวนะเสพบ่อยๆอ่ะ
อืม
โอเคไอ้นี่โหลดเบิร์ชวนะเพียวๆเลยนะ
ค่ะ
พลิกเลย ชวนะ47ชนชวนะ51ทั้งหมดเนี่ยนะก็คือ จิตดวงแรกดับไปดวงหลังมาเกิดต่อ ไอ้การดับไปน่ะเป็นอดีต ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
พอละ เนี่ยพอได้เนาะ
ค่ะ
ปัจจัยต้องดับไปซะก่อนนะ จึงเป็นเหตุให้ปัจจุบันเกิดขึ้น ไอ้การดับไปของตัวปัจจัยเนี่ยเป็นอดีต ได้ไหมคิดได้ไหม
แสดงว่าเราดูการเนี่ยเราดู การของปัจจัยเหรอคะ
ดูองค์ธรรมพูดรวมๆไปองค์ธรรมทั้งองค์ธรรมทั้งคู่เลยอ่ะ
พูดรวมๆพูดรวมๆนะแต่ว่าพออนันตรชาติเราเน้นที่ปัจจัย
อ๋อก็ดูทั้งคู่แหละไม่ได้ยกไม่ได้ย้ำปัจจัยตัวเดียวหรอกปัจจัยต้องดับไปซะก่อนใช่ไหมมันจะเป็นเหตุให้ปัจจยุบันเกิดขึ้นไง
ใช่ แต่ปัจจุบันมันเป็นปัจจุบันนะ
ปัจจยุบันปัจจยุบัน
ปัจจุบันเป็นปัจจุบันนะคะ ปัจจยุบันเขาเป็นปัจจุบัน
อ๋อ เดี๋ยวกำลังพูดตรงนี้ว่าเป็นอดีตไงฮะ
ก็ใช่ไงหนูก็เลยสงสัยว่าเราจะเน้นที่ปัจจัยหรือปัจจยุบันพระอาจารย์บอกว่าให้ดูรวมๆก็จำอันนี้ก็จำนิดนึงว่า
อ๋อก็มันก็ต้องโยงกันทั้งคู่แหละนะ ว่าตัวปัจจัยมันดับไปแล้วนะ
ใช่ใช่
ได้ ไอ้การดับไปนั่นมันเป็นไปอดีต
ใช่ค่ะ
มันจะต้องดับไปซะก่อนใช่ไหม
ถูกค่ะ
คือสภาพจิตเนี่ยมันมีการเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
นึกถึงความจริงอ่ะคือการดับไปเนี่ยดวงแรกนะดวงหลังมันเกิดต่อดับไปได้เป็นอดีต
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอนะ
ค่ะ
แต่ถ้าอันนี้ก็อาเสวนะก็เป็นชาวนะไป
ค่ะ
ชาวนะเบอร์หนึ่งเป็นมหากุศลใช่ไหมฮะดับลงชาวนะเบอร์สองมาเกิดต่ออย่างเงี้ยเป็นต้นส่วนข้างบนนี้ก็เยอะแยะเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
พอนะ
ค่ะ
อดีตเนี่ยเราเข้าใจไงจิตมันเกิดดับเกิดดับใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
เกิดติดต่อกันมีเป็นระหว่างขั้นอ่ะ
ค่ะ
พอนะ
ค่ะ
วัตถุนี่อันนี้เหมาเลยนะฮะ วัตถุรูป ทั้งหมดที่6ปัจจัยอันนี้ลงตัวพอดีนะ
ค่ะ
แยกเป็น5ปัจจัยกับ1ปัจจัยก็สภาพเดียวกันเลย
ค่ะ
ปัจจัยเนี่ยเป็นวัตถุรูปเป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจตสิกใช่ป่ะ
ค่ะ
ไปอาศัยก็อาศัยเดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบันไง จักขูวิญญาณธาตุ2อาศัยจักขูวัตถุเกิดใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
โสตวิญญาณธาตุ2อาศัยโสตวัตถุเกิดก็ไปอาศัยเดี๋ยวนี้ไง
ค่ะ
อาศัยก็ไม่ใช่ว่าเมื่อวานนี้ไปอดีตไม่ใช่นะ <laughs> อาศัยขนาดนี้ใช่ไหมอ่ะเป็นปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอนะ
ค่ะ
ปัจฉา นามนี่เกิดทีหลังเป็นปัจจัยจิต85เว้นนี่เขาไม่ได้เขียนนะ เว้นอารมณ์วิบาก
ค่ะ
4ปัจฉานะ
ค่ะ
ช่วยอุปถัมภ์นะเนี่ยอุปถัมภ์เนี่ยอย่างเดียวละเดี๋ยวการเนี่ยพูดทีหลังคนละเรื่องกัน
ค่ะ ค่ะ
นามอุปถัมภ์รูป
ค่ะ
รูปนี่เขาเกิดก่อนนะเป็นปัจจยุบัน
ค่ะ
ปัจฉานี่มันกลับมาอยู่นะ
ค่ะ
นามเป็นปัจจัยจะเกิดทีหลัง
อืม
ช่วยอุปการะแก่รูปที่เกิดก่อน
ค่ะ
รูปเนี่ยเดินทางมาผ่านนามนามก็ช่วยอุปถัมภ์เอาไว้ก็เจอกันตรงไหนก็ตรงนั้นแหละก็เป็นปัจจุบันการไป ก็อุปถัมภ์เดี๋ยวนี้ รูปเนี่ยเกิดดับเท่ากับ17ขณะจิต
ใช่ค่ะ
นามก็ช่วยอุปถัมภ์ให้รูปนั้นเขามีอายุตั้งอยู่ได้จนครบอายุของเขา
ค่ะ
นามอุปถัมภ์รูป นะโอ้โห ต้องเลิกแล้วเดี๋ยวจบแผ่นนี้ก็เลิกพอดีนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็เข้าโค้งนี่นิดนะที่กำลังพูดนั่นอยู่ ประชาแล้วใช่ไหม
อ่ะค่ะ
อาหารชาติ อันนี้ก็ยกทั้งสี่นะทั้งสี่นะ
ค่ะ
อาหารชาติรูปอาหารเรียนปัจจัยเดียวละรูปอาหารโอชาใช่ไหม
ค่ะ
ชีตนี่เขาไม่ได้พิมพ์ละเอียดมากนะ ต้องโอชาภายในภายนอกนะถ้าพูดให้เต็มเนี่ย ช่วยอุปการะแก่รูปในกลาบเดียวกันมากลาบอื่นมั้งถูกไหม
ค่ะ
เรามีการบริโภคอาหารกันไปแล้วก็โอชาก็ช่วยขนาดเนี้ย
ค่ะ
อย่างเมื่อตอนเที่ยงใช่ไหม เราบริโภคอาหารแล้วหายการย่อยแล้วก็ช่วยเดี๋ยวนี้ ก็เป็นปัจจุบันไง
ค่ะ
บริโภคเดี๋ยวนี้ก็เป็นปัจจัยที่ย่อยได้ก็เป็นปัจจัยเลยโอเคนะ
ค่ะ
อ้าวรู้ชีวิตอินทรีย์ ชีวิตรูปเนี่ย รักษากรรมที่เหลือไว้
ค่ะ
ปัจจุบันการก็รักษาเดี๋ยวนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะ ก็ รูปพวกนี้ก็ต้องมีรูปที่หนึ่งอันหนึ่งอันใดอันหนึ่งขึ้นมาตัวนี้แหละเป็นตัวรักษา
ค่ะ
รูปที่เกิดจากกรรมด้วยกัน
ค่ะ
รักษาเดี๋ยวนี้อ้าวอะไร
ปกตูมาแล้วนานะ
หมดแล้วนะปกติพูดแล้วนะปกติพูดแล้วนะ
ค่ะ นานะ
ดังนั้นนี่ชัดเจนนะ
ค่ะ
กรรมไปอดีตดับไปแล้ว เจตนากรรม33อ่ะ
ค่ะ
กุศลกรรมอกุศลกรรมใช่ไหม
ค่ะ
ทำไปแล้วเมื่อวานทำกุศลอะไรเนี่ยดับไปแล้วเมื่อวานนี้
ค่ะ
โอเคชัดเจนนะทำก็ดับไปแล้ว พอนะอดีตการ อ้าวโอ้โห
พอแล้วอาจารย์
พอเนอะ
5 นาที
พอค่ะ
ไม่ไหวแล้วมั้ง
เก็บของ5 นาที
ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยว
เนี่ยไปอย่างเงี้ยไม่ทันแล้ว
กำลังเข้มข้นเลยพระอาจารย์
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมัน
พรุ่งนี้พระอาจารย์สอนส่วนท้ายก่อน
เนี่ยแต่มันอยู่ที่แผ่นนี้นี่รวมไปให้แล้วนะเห็นไหม
ค่ะ
ทีนี้มาต่ออาจารย์ได้
นี่ไงพอเดี๋ยวพอแล้วอันนี้ให้ดูเฉยนะดูเฉย
ค่ะ
เนี่ยจะมีอยู่4แบบนะอันนี้เอามารวมแล้วเมื่อกี้เรากระจัดกระจายใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
นี่เอามารวมกลุ่มมันจะมี4แบบนะ มีปัจจุบันการนี้ตอนหนึ่ง อดีตการนี้ตอนหนึ่งอันนี้ปัจจุบันอดีตอนาคตการเรียนวุฒิมี4แต่ไอ้ตรงนี้อีกตอนอันนี้ไม่มีนะ ปัจจุบันอดีตอนาคตถ้าแบบเพียวนี้ไม่มีนะ
ค่ะ
จะมี4คอลัมน์
ค่ะ
พอละที่จะเอาสอบแบบคือตรงนี้แหละ
อาทินูปกตู
อะไรจ๊ะ
อาทินูปกตูค่ะ
อะไรฮะ
ก็ที่มีสี่การนะ
อ๋ อ อาทินูตู
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้สี่การใช่ไหมเนี่ย
อ่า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 
ตูนั่น
แต่อันนี้สี่ไม่ใช่สี่การนะสี่ปัจจัยนะ
ค่ะสี่การหนูจำได้
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวคนนี้เข้ามาว่าเนาะ
ค่ะ
นี่เราจับรวมไปแล้วนะมีอยู่4แบบใช่ไหม ปัจจุบันการนี่มี17นะเหลือ36นี่ก็นี่เห็นไหม
ปัจจุบันอนาคตแล้วก็การ
แต่ตรงนี้มันเราสรุปออกมาเองนะเมื่อกี้9ชาติเมื่อกี้เนี่ยมันรวมแล้วจะเป็น36ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ไง นี่มันตรงนี้ไม่มีนะสื่อเรานะเราแยกมาต่างหาก
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยโอ้โห มันอย่างเงี้ยอ้าวไม่ไหวละไอตอนอย่างเงี้ยท้ายๆมันจะเป็นอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้พระอาจารย์สอนตอนท้ายก่อน
ไม่ได้สิ
เข้มข้น
เนี่ยมันกำลังติดพันใช่ไหม
ใช่ค่ะกำลังแบบเข้มข้นมากเลย
ใช่เนี่ย
อาจารย์บอกห้ามขาดนะ
เอาคนนี้เอาชุดเดิมมานะ
ค่ะ
พอละไม่ต้องสวดมนต์ละ โอเคพอนะ โยมพรเอาร่มมาบัง
เอามาค่ะเมื่อเช้าโยม
ฝนตกแล้วเหรอคะ
ตกว่าเหรอเมื่อเช้ามาจบโยมก็เอาร่มมา
อ๋อ
เขาบาดรถมาหรือเปล่า
เอารถมาค่ะ
จากทางนี้ดำ